ครับสวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับและท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้ เราก็มาอัปเดตเป็นวันที่สามนะครับ อ่าสังเกตว่า ตัวจะไม่มี ยังไม่มีบินเข้าออกกันเท่าไหร่นะครับ มีนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ค่อยกล้านะครับสำหรับรังที่หนึ่งนะ ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไม่ค่อยกล้าออกนะครับก็ผมได้ทำการ พันให้เป็นสีดำแล้วนะครับ นะ ตรงนี้ทำให้เป็นสีดำแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า รังไหนจะ สำเร็จก่อนกันนะครับ ก็ อ่าอันนี้เป็นรังที่หนึ่งนะครับ นะเอาพลาสเตปพันนะครับ ให้สีดำให้มืดนะครับ นะแล้วก็ มาดูรังสองกันนะครับ รังที่สองนี้มีความคืบหน้านะครับ อ่าตรงนี้ยังคง ทำเหมือนเดิมนะครับทำเป็นใสๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า หลังเนี้ย ตัวเขาเยอะกว่านะครับเขาก็น่าจะออกมาดีกว่า สรุปว่าวันนี้นะครับเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ โดยการมี ชันโรง อ่ะ นี่ครับ บินเข้าบินออกอยู่ตลอดนะครับ เริ่มเริ่มเข้าเริ่มออกกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นวันที่สามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแบบไหนจะ ดีกว่ากันนะครับ แต่รังนี้จะได้เปรียบตรงที่ว่าตัวตัวเขาเยอะนะครับเพราะว่าผมเห็นเขา อ่า บินวนเพื่อจะหารังใหม่นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะเอารังมาใส่สักสองอาทิตย์ นะครับตัวก็คาดว่าจะเยอะกำลังจะแพร่พันธุ์นะครับอันนี้อาจจะได้เปรียบตรง รังที่สองนี้จะได้เปรียบรังแรกนะครับ ส่วนรังที่สาม ยังไม่มีความคืบหน้านะครับใดๆทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากเขาเพิ่งมาอยู่ได้ เดือนไม่เกินสองเดือนนะครับ ก็คาดว่าตัวยังน้อย แล้วก็ยังไม่มีตัวเข้าตัวออกนะครับ ยังไม่มีตัวเข้าตัวออก นะ เนี่ย ตีว่ามีมีรังที่สองนี่นะครับ ตัวงานบินเข้าบินออกนะครับ คือเมื่อคืนนี้ผมก็มานะแต่ไม่ได้ถ่าย ให้ชม ไม่มีตัวบินเข้าบินออกแบบนี้นะครับแต่ว่ามีมาเกาะตรงเนี้ย เป็นสิบตัวนะครับประมาณสิบตัวอ้าวมดนะครับ อ่าประมาณสิบตัว แต่วันนี้ เห็นมีบินเข้าบินออกกันนะครับ นี่ครับเริ่มเข้าเริ่มออกกันแล้วนะครับแสดงว่า รู้จักทางเข้าทางออกกันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามติดตามกันนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทุกวันเลยให้ติดตามกันนะครับก็ วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ